สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาได้ทำความรู้จักกับ ปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เพราะว่าผมขายปั๊มบาดาลส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเน้นเรื่องปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเพื่อนๆดูนะครับ นี่คือใบพัดของปั๊มบาดาลนะครับ นี่คือใบพัดนะครับ วันนี้ให้ดูใบพัดก่อนนะครับ ใบพัดก็จะมีร่องที่แคบเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นใบพัดที่เป็นสแตนเลสนะครับ เห็นไหมครับ สแตนเลสนะครับ stainless steel นะครับ เบอร์สามศูนย์สี่นะครับ ตัวนี้จะทนการกัดกร่อนของเม็ดทรายนะครับ แล้วก็ทนการกัดกร่อนของน้ำนะครับ ทนการเสียดสีได้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบพัดสแตนเลสเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูที่ร่องนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ร่องกลางนะครับ ร่องกลางก็คือร่องที่กินน้ำ เขาเรียกว่าร่องที่ใบพัดตัวนี้จะกินน้ำหรือว่าตักน้ำขึ้นมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะร่องกว้างขึ้นมาอีกนะครับร่องกว้างขึ้นมาอีกนะครับความหมายของใบพัดพวกนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับ กินน้ำน้อยนะครับ แต่ว่าส่งไกลนะครับ กินน้ำน้อย แต่ว่าส่งไกลนะครับ อย่างแรงม้าเท่ากันนะครับ หนึ่งแรงม้าเท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ใบพัดประเภทนี้นะครับ จะกินน้ำน้อย แต่ว่าส่งไกลนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับหนึ่งแรงม้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่ากินน้ำมากนะครับ จะกินน้ำอยู่ประมาณ ห้าพัน ลิตรถึง แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าส่งไม่ได้ไกลนะครับ ส่งไม่ไกลนะครับ ส่งได้ระดับกลางๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ กินน้ำอยู่ประมาณ แปด คิวถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับตื้นๆนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ เมตร หรือว่าไม่เกิน ยี่สิบห้า เมตรนะครับ สูบน้ำนะครับ ออกมาจากปากบ่อเฉยๆนะครับนะอันนี้จะเน้นเรื่องปริมาณน้ำนะครับ อันนี้จะเน้นเรื่องเฮดกลางๆนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเน้นเรื่องเฮดไกลนะครับ เฮดไกลส่งสูงปริมาณน้ำน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเลือกนะครับ ใบพัดของปั๊มน้ำหรือว่าชุดเครื่องสูบน้ำบาดาลนะครับ เราก็ต้อง เรียนรู้ก่อนว่าหนึ่งบ่อของเรามีความลึกกี่เมตรนะครับ ปริมาณน้ำในบ่อมีกี่ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือกี่พัน หรือกี่คิวต่อชั่วโมงนะครับ เวลาเราไปเลือกปั๊มน้ำบาดาลนะครับ ถ้าเราเลือกนะครับบ่อน้ำเรามีน้อยนะครับ เราไปเลือกใบพัดปั๊มน้ำบาดาลที่กินน้ำเยอะๆนะครับ มันก็ทำให้บ่อบาดาลของเราน้ำแห้งบ่อนะครับ พอแห้งบ่อเสร็จนะครับ ก็จะเกิดทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับ ไหม้ได้นะครับ เพราะการระบายความร้อนของมอเตอร์ต้องอาศัยน้ำในบ่อนะครับ ถ้าน้ำในบ่อไหลไม่ทันนะครับ มอเตอร์ก็จะเกิดไหม้นะครับ เกิดความเสียหายให้เรานะครับ ก่อนเลือก เครื่องสูบน้ำบาดาลเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ แล้วอยากจะขอแนะนำนะครับสำหรับใครที่มีบ่อที่มีทรายเยอะนะครับ ทรายเยอะทรายละเอียดนะครับ ไม่ได้ว่าเยอะนะครับ แต่ถ้ามีทรายนะครับ ควรจะแนะนำเป็นพวกที่เป็นใบพัด สแตนเลสจะดีกว่า เพราะจะทนการเสียดสีของเม็ดทรายได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราไปใช้พวกใบพัดที่เป็นโพลิเมอร์อย่างนี้นะครับ เป็นใบพลาสติกอย่างนี้นะครับ ปัญหาก็คือนะครับ ใบพัดนะครับ มันไม่สามารถที่จะทนการเสียดสีของเม็ดทรายได้นะครับ เสียดสีไปเรื่อยๆนะครับทำให้ใบพัดนะครับ เกิดเป็นรอยนะครับ รอยแล้วก็แตกนะครับ พอแตกเสร็จแล้วก็ การสูบน้ำขึ้นมาก็จะไม่ดีนะครับสูบน้ำขึ้นมาไม่ดีบางทีติดนะครับติดแล้วก็หมุนไม่ได้นะครับทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับเราก็จะ เสียเงินซื้อนะครับเครื่องสูบน้ำใหม่นะครับผมเลือกตัวให้ดีๆนะครับผมคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ